พระยาทิพากรวงศ์ตอนหนึ่งว่า ท่านเจ้าฟ้าใหญ่ถืออย่างมอญ ถ้าเป็นเจ้าแผ่นดินขึ้น ก็จะให้พระสงฆ์ห่มผ้าอย่างมอญเสียหมดทั้งแผ่นดินดอกกระมัง
สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด กรกฎาคม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎสมมติเทวาวงศ์ ทรงพระผนวช ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันพุธ สิบสอง ค่ำเดือนแปด ขณะพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา ทรงมีพระนามฉายาวชิรญาณ หลังปฏิบัติอุปัชฌายวัตรครบ สามวัน เสด็จไปจำพรรษา ณ วัดสมราย เรียกอีกชื่อว่าวัดราชาธิวาสวิหาร ออกพรรษาแล้วเสด็จไปประทับ ณ วัดมหาธาตุ ตั้งต้นเรียนคันถธุระ ทรงศึกษาพระไตรปิฎกบาลี สองพันสามร้อยหกสิบแปด พระวชิรญาณเถระทรงทำทันหิกรรม หรืออุปสมบทซ้ำ ในคณะสงฆ์รามัญ นับเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงวัตรปฏิบัติพระสงฆ์สยาม ในพรรษาสอง ในพระราชประวัติในรัชกาลที่สี่ โดยความย่อ ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ นับวาระนี้ว่าเป็นการกำเนิดคณะธรรมยุต สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง พระวชิรญาณเถระเสด็จจากวัดมหาธาตุไปประทับอยู่วัดสมราย มีภิกษุถวายตัวเป็นศิษย์ เริ่มสร้างสำนักคณะสงฆ์ที่ได้นามภายหลังว่าธรรมยุติกนิกาย ในลายพระหัตถ์ฉบับหนึ่งของพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส อ้างถึงพระดำรัสของสมเด็จพระมหาสัมพนะเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ว่าทรงถือว่าเป็นการกำเนิดของคณะธรรมยุต สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า พระวชิรญาณเถระพระชนมายุ สามสิบสอง พรรษา เสด็จมาอยู่ครองวัดบวรนิเวศวิหาร หลังทรงพระผนวชได้ สิบสอง พรรษา รัชกาลที่สามทรงสร้างพระตำหนักปั้นหยา พระราชทานสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงถือว่าวาระนี้เป็นการกำเนิดของคณะธรรมยุต สองพันสามร้อยแปดสิบ อัญเชิญพระพุทธชินสีห์ขึ้นสถิตที่มุหน้าพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม รัชกาลที่สามมีพระราชกระแสรับสั่งถึงวชิรญาณภิกขุ ในช่วงที่ทรงพระประชวร ตามที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สาม ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ตอนหนึ่งว่า ท่านเจ้าฟ้าใหญ่ถืออย่างมอญ ถ้าเป็นเจ้าแผ่นดินขึ้น ก็จะให้พระสงฆ์ห่มผ้าอย่างมอญเสียหมดทั้งแผ่นดินดอกกระมัง เจ้าฟ้ามงกุฎพระอนุชาได้ทราบกระแสดังนั้นแล้ว ก็รับสั่งให้พระสงฆ์ธรรมยุตและพระองค์ทรงครองผ้าเสียใหม่อย่างพระสงฆ์มหานิกาย สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รัชกาลที่สามสวรรคต พระวชิรญาณเถระลาสิกขา เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ หลังทรงพระผนวช ยี่สิบเจ็ด พรรษา ครองวัดบวรนิเวศวิหาร สิบสี่ ปี แปดสิบหก วัน เมื่อลาสิกขาทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นเจ้าคณะใหญ่ในธรรมยุติกาแทนพระองค์ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ สร้างวัดสุปันตนารามที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดธรรมยุตแห่งแรกของอีสาน แล้วเสร็จในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี นามว่าวัดสุปัตตนารามวรวิหาร สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สร้างวัดสีทองที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดธรรมยุตแห่งที่สอง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระอาจารย์เสากันตสีโล นำพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จากวัดเลียบในตัวเมืองอุบลราชธานี ธุดงค์มาฝึกวิปัสสนาอยู่บนภูหล่น ในเขตอำเภอศรีเมืองใหม่ อยู่ราวห้าพรรษา นับเป็นปฐมวิปัสสนาของท่านพระอาจารย์ใหญ่ทั้งสอง ที่นับเป็นจุดเริ่มต้นของสายพระป่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระครูทาโชติปาลเถระ เดินทางมาจำพรรษาที่วัดสะพัง แนะนำให้ชาวบ้านอาราธนาพระครูวิโรจน์รัตโนบล หรือบุญรอดนันตโร มาบูรณะพระธาตุพนม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์หนูทิตปัญโย สองสหธรรมิก ธุดงค์ไปนครพนมครั้งแรก ตอนกลับมีพระจารย์เขมิโย ต่อมาคือพระเทพสิทธาจารย์ สามเณรจูมพันธโล ต่อมาคือพระธรรมเจดีย์ ติดตามกลับมาเป็นศิษย์ที่วัดเลียบ ซึ่งกลายเป็นกำลังสำคัญของธรรมยุตในอีสานต่อมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม จัดพระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานหลายรูป กับพระเณรอีกราว สามสิบ รูป แยกย้ายกันไปจำพรรษาตามสำนักต่างๆ ซึ่งต่อมาได้นิยมปฏิบัติกรรมฐานกันแพร่หลายกว้างขวาง เป็นจุดเริ่มต้นของกองทัพธรรมพระป่าสายพระอาจารย์มั่น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ หรืออ้วน ติสโส เจ้าคณะมณฑลนครราชสีมา เห็นความสำคัญของงานวิปัสสนาธุระ มีบัญชาให้พระกรรมฐานในจังหวัดขอนแก่น ไปเผยแพร่สั่งสอนประชาชนที่โคราช พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม สร้างวัดป่าสาลวันขึ้น เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่กรรมฐานแบบธรรมยุตในนครราชสีมา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อาพาธหนัก พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ใช้วิปัสสนากรรมฐานเป็นธรรมโอสถรักษาจนหาย อยู่ได้ตลอดพรรษา และดำรงธาตุขันธ์ต่อมาได้อีกกว่าสิบปี เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์หันมาปฏิบัติกรรมฐานและให้การสนับสนุนพระป่ารุ่งเรืองสืบมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระครบรอบ สองร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระผนวช ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ถือเป็นวาระการกำเนิดคณะธรรมยุตเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด
และถ้าหากสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับพระป่าสยาม ก็สามารถติดตามและสั่งซื้อนิตยสารสารคดี ฉบับที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ได้ตามภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจภายในช่อง